เรียกได้ว่าชนะใจคนทั้งฮอลล์โรงละครอักษรา คิงเพาเวอร์ เลยแหละค่ะสำหรับการประกวด Miss Mimosa Queen THAILAND สองพันยี่สิบ นะคะหลังได้สาวงามผู้ชนะไปอย่างไม่ค้านสายตาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา กับการนำเสนอนะคะมิติใหม่ของการประกวดสาวประเภทสองที่ไม่เหมือนใครภายใต้สโลแกนที่ว่างดงามอย่างมีคุณค่า Mimosa Queen THAILAND ที่ในปีนี้นะคะมาพร้อมกับคอนเซปต์ศรัทธาที่ต้องการให้สาวประเภทสองที่มีความศรัทธาในตนเอง และศรัทธาต่อบุคคลอื่นๆนะคะรวมทั้งมีความสวยงามบุคลิกภาพที่ดี มีความสนใจทำกิจกรรมเพื่อสังคมมีจิตสาธารณะ และเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของสาวประเภทสองนะคะให้มีบทบาทสร้างคุณค่าให้กับสังคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะงานในวันนี้นะคะเป็นภายใต้ธีมที่ชื่อว่าศรัทธานาคีนะคะ พลังของมนุษย์เนี่ย มันมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเองแต่ว่า ถ้าหากว่าพลังนั้นเนี่ยขาดความศรัทธาที่มีอยู่ใน หัวใจความศรัทธาของเราไม่สามารถที่จะเดินไปสู่การประสบความสำเร็จได้พลังแห่งศรัทธาคือตัวเราเองเราต้องหัดที่จะมีความศรัทธาในตัวเราเอง ตัวเราเองเราต้อง ค้นคว้าแล้วก็หาสิ่งที่สำคัญที่สุดกับตัวเราว่าเราเนี่ยศรัทธาอะไรอย่างตัวคุณนิกกี้เนี่ยนะคะศรัทธาในตัวเองอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นคนที่รักตัวเองและก็เคารพตัวเองเพราะฉะนั้น การที่เราได้เกิดมาเป็น transgender หรือการเกิดมาบนความแตกต่างของความแตกต่างนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะค้นหาตัวเราเองได้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะไปยืนยืนอยู่ตรงจุดใดแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราหัดที่จะเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองแล้วมีความศรัทธาอยู่ในตัวเองวันนั้นเราจะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามแล้วภายใต้ธีมแห่งศรัทธาภายใต้เรียกว่าปีนี้ปีที่เจ็ดนะคะพลังศรัทธานาคีก็ปีนี้เราเดินทางไปที่สามจังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดที่อยู่ภายใต้ความศรัทธาของมหาชนนะคะแล้วก็เราเดินทางไปเมืองที่บอกว่าครบทั้งสามอย่างก็คือสามธรรมไม่ว่าจะเป็นธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมก็ทุกคนก็กลับมาอย่างอิ่มเอมเปรมใจนะคะกับ เมืองแห่งศรัทธาสามธรรมตรงนี้ส่วนวันนี้ก็จะเป็นรอบ final แล้วนะคะเราก็จะค้นหาดาวดวงใหม่นะครับในซีซั่นเจ็ดปีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าใครเป็นดาวแห่งความดีใครจะเป็นดาวแห่งแรงบันดาลใจในการเดินต่อสู้ต่อกับชีวิตนี้นะคะภายใต้สาวงามประเภทสองจิตสาธารณะ Miss Mimosa Queen Thailand สอง พันยี่สิบ ค่ะ ปีนี้ท่วมท้นมากก็กราบขอบพระคุณนะคะทุกสื่อมวลชนและทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็ให้เกียรติเวทีที่เราตั้งใจนะต่อสู้บักบั่นฟันฝ่ามานะกับการเป็นนางงามสาวประเภทสองจิตสาธารณะที่ถ้าคุณไป search แล้วเนี่ย top ห้าต้องเป็นของเวที Miss Mimosa Queen เราไม่ใช่แค่สวยไปวันๆแต่ว่าความสวยที่มีสาระถือว่าเป็นความสวยที่มันมีคุณค่าและบ่งบอกความเป็นตัวเราเองไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าเราสามารถที่จะมีความภาคภูมิใจในการใช้ชีวิตมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามค่ะ ตอนนี้ เลือกไม่ถูกนะคะคิดว่าท่านคณะกรรมการก็คงจะหนักใจเพราะว่านางงามปีนี้เนี่ยสวยและโปรไฟล์ดีนะคะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีหมดเลยนะคะสวยเก่งและดีมีครบนะคะจบที่ Miss Mimosa Queen Thailand ค่ะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยคือเราเราหมุนไปไปทั่วประเทศนะคะปีที่แล้วเราไปภาคใต้ปีนี้เราไปภาคอีสานกับสามจังหวัดดินแดนสามธรรมส่วนปีหน้าเนี่ยนะคะธีมใหม่คลอดออกมาแล้วนะคะภายใต้เรียกว่าเราจะพานางงามเราเนี่ยไปนั่งบัลลังก์ตั่งทองแล้วก็ภายใต้ธีมที่ชื่อว่ากตัญญูตาค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงาน Miss Mimosa Queen ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนนะคะ มามอบรางวัลให้กับน้องๆที่ประกวดค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นไม่แพ้ผู้เข้าประกวดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยค่ะ ต้องแบบนอนดึกมากกว่าจะกว่าจะหลับได้ เพราะว่าตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดแล้วก็ตื่นเต้นตัวเองแทนตัวเองด้วยที่กำลังจะอำลาตำแหน่ง
ค่ะงานวันนี้ก็ ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะทั้งประชาชนที่ติดตาม Miss Mimosa Queen แล้วก็นักข่าวสื่อมวลชนทั้งหลายนะคะก็ เรามีความภาคภูมิใจกับงาน ทุกๆชิ้นงานที่เราได้ทำในทุกๆปีแต่วันนี้วันนี้ปีนี้ก็ต้องบอกว่าธีมพลังศรัทธานาคีเนี่ยมีพลังยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะว่าได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนแล้วก็เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็เราจะเป็นแบบอย่างที่ดีเราจะเป็นต้นแบบแม่แบบของสาวประเภทสองที่ดีในสังคมเป็นสีสัน ใหม่เป็นมิติใหม่ของสังคมที่จะมีสาวประเภทสองที่มีความสง่างามนะคะที่ไม่ใช่สวยไปวันๆแต่เป็นสวยแบบมีสาระค่ะ
และสำหรับสาวงามผู้คว้าตำแหน่ง Miss Mimosa Queen Thailand สองพันยี่สิบ นะคะพร้อมด้วยมงกุฎเพชรมณีนาคราชไปครอบครองคือ เอ็ม เอ็ม คิว หก นะคะต๊อกแต๊กกัญญาภัทรวีระวง์กุลนั่นเองค่ะ
สำหรับตัวตอกแตกนะคะวันนี้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ที่ยังซ้อมอยู่ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดของตอกแตกนะคะ ก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไป happy birthday ค่ะ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ทรงคุณค่านะคะ แล้วก็เป็นของขวัญที่พิเศษมากๆค่ะสำหรับตอกแตกค่ะ
สำหรับตัว ที ซี นะคะก็รู้สึกว่าความพยายามที่ไม่ย่อท้อนะคะ จะสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้เหมือน ที ซี ที่ทำได้ทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับตัวเปียโนนะคะเปียโนมีความพร้อมมากๆค่ะ ที่จะเริ่มที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวข้ามเพศ ที่ไม่ไม่มั่นใจในความสวยของตัวเอง หรือว่าไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ให้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะวันนี้ถ้าเปียโนทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับตัวตอกแตกแล้วนะคะ เอ่อต๊อกแต๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะ ต่อความฝัน แล้วก็พยายามทำมันให้สำเร็จค่ะสำหรับใครที่เคยท้อแท้หรือว่า เอ่อประสบปัญหากับไม่มีกำลังใจนะคะ ก็อยากจะให้ ใช้ความศรัทธาแล้วก็พลังศรัทธาแล้วก็ปลุกมันขึ้นมา แล้วก็ทำมันให้สำเร็จค่ะ
ทางรายการนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับ Miss Mimosa Queen THAILAND สองพันยี่สิบ คนใหม่ด้วยนะคะ